มีพี่ๆถามมันเข้ามาเยอะนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเหรียญนี้จะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ชุดที่1นะครับเป็น เหรียญนะครับปัจฉลุนะครับผมอัลปาก้าปากปอกลูกปืนนะครับ องค์นาวะนะครับ ผมลงยาจีวรนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเลข code number เลข1นะครับนำฤกษ์นะครับ ผมนี่นะครับเป็นนำฤกษ์ชุดที่1นะครับ ก็มีพี่ๆถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าปล่อยไหมนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ยังไม่ได้ปล่อยก็คือขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่า เลขก็บอกว่าเป็นเลขที่แบบเป็นเลขที่ผมชอบด้วยนะครับ เลข1นะครับ ผมแล้วก็ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเป็นองค์ปัจฉลุนะครับ ผมเป็นชุดที่1ด้วยนะครับ เป็นนำฤกษ์ชุดที่1นะฮะ ลงยานะครับลงยาน้ำเงินลงยาเขียวนะครับ ผมกระดกเขียวกระดกแดงนะครับกระดกแดงข้างกระดกแดงเขียวนะครับ ผม นี่นะครับ เลข code number เลข1นะครับ ผมด้านหลังก็จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นรูปพัดยศนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะมีพี่ๆทักกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็เดี๋ยวน้องขอเก็บไว้ก่อนนะครับขอเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่า น้องก็มีน้อยนะครับ เหลือแค่ไม่กี่เหรียญนะก็ปล่อยไปเยอะนะครับ อันนี้ก็เลยเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ